สวัสดีครับวันนี้ผมคนรูปหล่อเขาเอียงเสียงลูกทุ่งดาวรุ่งผลเกิดผู้สมัครนายกอบตสลักไดเบอร์3วันนี้ผมมาพบ คนเก่งสลักไดท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับงานศิลปะท่านคืออาจารย์ประวัติสำราญจริงครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์เดินพาชม งานของอาจารย์เริ่มจาก
อ๋อ อ่า
อันนี้งาน
ข้างในนี้ผมส่วนมากก็จะเป็นภาพในหลวง
ครับ
รัชกาลที่9
ครับพ่อของแผ่นดิน
ครับ อันนี้ ผมวาดไว้ตั้งแต่สมัย เป็นนายช่างศิลป์
ครับ
อยู่ช่อง
ครับ
NBT
ครับ
หรือช่อง11 อยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปีไหนผมจำไม่ได้ประมาณปี 5455 ครับ
<laughs> 54 ครับเป็นห้องนี้จะมีงานในที่เป็นภาพในหลวงเยอะมาก
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นห้องที่เราถือว่าเป็นห้องมงคลนะอาจารย์
ครับ
นะเป็นห้องที่ถ้าผมจะเรียนทุกท่านว่านี่คือศิลปินคนสลักไดบ้านเรา
ครับ
ที่เป็นระดับครูบาอาจารย์ระดับถือว่าเป็นระดับโลกเลยทีเดียวผมจะให้อาจารย์พาเดินไปดูอีกหลายๆห้องอาจารย์เดินต่อตรงนี้นะครับมีอีกไหมครับเชิญมากล้องตามมาครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับในหลวงซะส่วนใหญ่
ครับอันนี้เป็น
เป็น งานที่เกี่ยวกับในหลวงซะส่วนใหญ่
ครับ
ดูนะครับ
ภาพนี้ก็เป็นภาพเอก
ครับ
ภาพที่ผมชอบมากวาดไว้เมื่อปี
ครับ
49
49ครับ
ครับ
แล้วนอกจากรูปในหลวงภาพในหลวงแล้วก็ยังมีภาพหลากหลายที่อาจารย์สร้างเป็นผลงาน อาจารย์ไว้นะครับอาจารย์เดินเราเดินเร็วๆมาดูข้างในครับ
ครับ
เป็นภาพทางด้านพุทธศาสนาก็มี
อันนี้หลวงปู่ดุล
หลวงปู่ดูลนะครับหลวงปู่ดูลเกจิบ้านเราเกจิสุรินทร์บ้านเรา
ก็เป็น ใช่
นะครับแล้วก็เราเดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ ครับเดินเข้ามาเราก็จะเห็นงานศิลป์นะครับงานศิลป์ ถ้าเราจะบอกทุกท่านว่าศิลปินระดับประเทศท่านนี้ อยู่ที่ตำบลสลักไดบ้านเรา
ครับ
เราถือว่าท่านเป็นหนึ่งในคนเก่งสลักได ผมจะเรียนถามอาจารย์ว่าถ้าจะมีลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงพ่อแม่ที่ประสงค์จะพาลูกๆมาเที่ยวเนี่ยสถานที่แห่งนี้มันอยู่ตรงไหนอาจารย์
ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ
ครับ
หมู่7ตำบลสลักไดเยื้องๆโรบินสันนะครับตรง
ครับ
บายพาส สุรินทร์ศรีขอรภูมิเนี่ยครับ
แล้วเวลามาชมเนี่ยต้องเสียค่าบัตรค่าตั๋วเข้าชมไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่มีเสียค่าชมแต่อยากให้คนที่มานี้
ครับ
ชอบจริงๆ
ครับ
ชอบจริงๆแล้ว ก็ ติดต่อ
ครับประสานมาก่อน
ครับประสานมาก่อนนัดแนะกัน
ครับ อย่างผมอยากให้อาจารย์เนี่ยเห็นภาพความงามสวยๆเนี่ยอาจารย์ มันยิ่งใหญ่มากมันสวยงามมาก
เพราะ อันนี้จริงๆเป็นงานของครูบาอาจารย์ที่ผม
ครับ
สะสมไว้เป็นซื้อมาเพื่อสะสมไว้ครับ
ครับ ครับอ๋อครับ
ไม่ใช่งานของผมครับ
ครับแต่สวยมากอาจารย์สวยมากสวยจริง
เป็นอาจารย์ที่ ท่านเขียน
โอเคเดี๋ยวแบตหมดอีกไป
ผนังโบสถ์
ครับ ครับงั้นในเบื้องท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆ
มา
ครับครับครับ
นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ